สวัสดีครับ ตอนนี้เราลงมา กินข้าวกันนะครับผม นี่เรา ลงมากินข้าว อาหารเช้านะครับที่โรงแรมนะครับ นี่ก็คือ บรรยากาศ แล้วก็ ที่แบบกว้างมาก นี่ครับพอเวลาเดินเข้ามาเราก็จะเจอตรงนี้ก่อนเลย นี่
เลยเข้ามาดูงานก่อน
เป็น อาหารนะครับ น่าทานมากๆเลยครับผม ตรงนี้ก็มีข้าวต้มด้วย ข้าวต้มนะครับทุกคน เป็นเหมือนน้ำเต้าหู้พูดผิด <laughs> แล้วก็มีนี่เลยไข่ดาว มีซอสอุ๊ย หลากหลายเลย แล้วก็มี ข้างในนี้มีขนมจีบ ตรง มีขนมจีบ น่ากินครับ อุ่นๆเลยครับ แล้วก็มีอันนี้ครับผม เป็นไก่คาราเกะ น่ากินมากๆเลยครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วย อยู่ตรงด้านนี้ ตรงนี้มี จานให้นะครับผม เดี๋ยวมาเปิดดูกับข้าวดีกว่า อันนี้เป็นอาหารมังสวิรัติด้วยนะครับ โอ้ อันนี้เป็นผัดผักบุ้ง อันนี้เป็น อะไรเนี่ยอันเนี้ย <laughs> แล้วก็มีไข่ต้ม อันนี้ เป็นโซน เกี่ยวกับ ข้าวต้มแน่ๆเลย นี่ครับ จุ่ม ในนี้ก็มีเป็น ข้าวต้มเดี๋ยวลองตักดูก่อนดีกว่า ว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างจุ่ม นี่เป็นข้าวต้มกุ้งนะครับ กุ้งแบบ แน่นมาก พาทัวร์แบบช้าๆเลย อันนี้เป็นปลากระพง ซอสเนยหรือเปล่า นี่น่ากินนะ นี่ แล้วก็อันเมนูนี้เป็นนี่ครับ ไส้กรอก เนื้อลูกวัว แล้วก็ แฮมไก่ ตุ้ม แบบใช้ของคุณภาพรับรองแน่นอน มีไส้กรอกหมูแล้วก็แฮมหมูครับ โอ้ น่ากินมาก โอ้ลายอาหารแบบเยอะมากเลยครับเนี่ย นี่น่าจะมาแค่ครึ่งทางอยู่ นี่ เริ่มเป็นอาหารแบบไทยๆละ ต้มจืดหมู แล้วก็ ผัดกระเพราไก่ผัดกะเพราไก่ต้องมี นี่ แล้วก็อันนี้ ผัดซีอิ๊ว เป็น ผัดก๋วยเตี๋ยวซีอิ๊ว <laughs> แล้วก็ข้าว โซนต่อไปนะครับที่อยู่ข้างหลังก็จะเป็นพวกคอนเฟลก กาแฟครับผม อันนี้มีเนยจืดอยู่ข้างในนี้ แล้วก็มีนี่เลยครับ เนยถั่ว น่ากินมาก เพราะว่าตรงนี้เป็นโซนแบบพวกขนมปัง ต่างๆ ก็จะมีจุดปิ้งขนมปัง มีขนมครัวซอง นี่ครับ โอ้โห อาหารมันเยอะมากอะ แล้วก็อันนี้มีนม แล้วก็มีนมร้อนด้วยนะครับ มีทั้งนมแบบเย็นแล้วก็แบบร้อนด้วย อันนี้ก็เมื่อกี้เลย คอนเฟก ให้เลือกเลยว่าจะเอาแบบไหน มีลูกเกดด้วยนะ เขาแบบ ใส่ใจรายอาหารมากๆเลยอะ อันนี้เป็นโซนน้ำ อันนี้ถ่ายแบบละเอียดมากๆเลยนะ <laughs> เอาไว้ดูเองด้วย โอ้ อันนี้ก็ มีน้ำหลายแบบนะ อันนี้เหมือนเป็นแบบ เป็นน้ำแบบ เนี่ย มีใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดขิงเนี่ยครับ เอ๊ะ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ใบสะระแหน่ <laughs> อยู่ในนี้ด้วย โอ้ ดีจัง มีน้ำเปล่า มีน้ำแอปเปิ้ล มีน้ำส้มครับ แล้วก็มีน้ำร้อน แล้วก็โซนกาแฟก็กดเอาเลยครับ นี่ครับ จะกินอะไรก็กดอัตโนมัติไปเลย สะดวกสบายมาก นี่แล้วก็มีแบบชงเอง โอ้เขามี โซนกาแฟ2จุดนะเนี่ย ตรงนี้ก็มีอีกจุดหนึ่ง อาหารเยอะมาก ยังไม่หมด ไปกันต่อ อันนี้มีเป็นพวกโยเกิร์ตด้วยนะครับ โยเกิร์ตธรรมชาติ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ มีโซนสลัด โอ้ กินกันจุใจครับ ใช้ของดีมากเลยอะ น่ากินมากๆ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำสลัด ตอนนี้มี3แบบเลย มีแบบน้ำสลัดครีม สลัด Thousand Island มีน้ำสลัด balsamic ดีอะ ของโคตรเยอะ <laughs> นี่มีตรงนี้อีก ตรงนี้เป็นผักผลไม้ เป็นน้ำผักผลไม้ครับทุกคน นี่ แล้วก็อันนี้โซนผลไม้ ก็ตามนี้เลย โอ้ ลายผลไม้ก็เยอะนะเนี่ย โหดมาก มีชีสวีแกนด้วย แล้วก็มีครีม ชีสมังสวิรัติ ให้ความสำคัญกับมังสวิรัติเยอะเหมือนกันครับเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็เป็นโซนแบบถั่วครับ เม็ดถั่วครับ มีทั้งเม็ดมะม่วงหิมพานต์ นี่ครับตามนี้เลย โอ้โคตรเยอะอะ ห้องอาหารแบบ จัดเต็มมาก สุดยอดอะ ชอบมากๆครับ นี่ก็บรรยากาศ ห้องกว้างขวางสุดๆ อันนี้คือห้องอาหารนะครับ วันนี้เราลงมาทานอาหารเช้านะครับ เราจะรีวิวอาหารเช้าที่โรงแรม ibis นะครับ กรุงเทพ Impact คือห้องอาหารนี้แบบกว้างมากอะครับ แล้วก็แบบจัดได้แบบว่าค่อนข้างโล่ง โปร่งๆมากๆเลยครับแบบ แล้วก็แบบว่าที่นั่งแบบเยอะมากๆเลย โอ้โฮแบบดีอะ คือแบบบรรยากาศตอนเช้าในห้องอาหารแบบดีมากๆเลยครับ มันโล่งอะ แล้วก็แบบมีหน้าต่างครับ แบบบานใหญ่ มันทำให้รู้สึกแบบ โอ้โฮ สบายอะ เออ มันโล่งดีจังเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวที่คุณแต้วตักมานะครับ <laughs> โอ้ น่ากินมากเลย อันนี้เป็นข้าวต้มอะ อุ๊ย ดูกุ้งดิ โอ้โฮ ดีมากอะ อุ๊ย อันนี้ก็เป็นเนื้อปลาเหรอ น่ากินมากๆเลยครับ อันนี้ <chuckles>
ทำชิ้นบอร์ดเอง
อันนี้คุณแต้วก็ทำชีสบอร์ดเองนะครับผม <laughs>
ทำ
โอ๊ย อันนี้อร่อยมากเลยครับ อันนี้ผมลองกินดูแล้วแบบดีมากเลย ไส้กรอกเนื้อ
อุ้ย เหรอ
ใช่เขาเขียนไว้ไส้กรอกเนื้อ อันนี้ก็ชีส มีลูกเกด มีมะม่วงหิมพานต์ มีน้ำผึ้งครับ อันเนี้ยเป็นแบบอะไรที่เฉียบขาดมากคือข้าวต้มกุ้งนะครับผม คือตัวน้ำเนี่ย รสชาติของน้ำเนี่ยให้ความรู้สึกแบบเป็นข้าวต้มกุ้งอะ มันมีรสชาติของกุ้งอะแบบเจืออยู่ในน้ำอะ แล้วก็แบบตัวข้าวต้มอะ เม็ดข้าวอะ คือแตกสวยพอดีอะ แล้วก็นิ่มมากเลยแบบกินง่ายแบบอร่อย อร่อยมากๆเลยแบบ อันนี้ต้องพยายามค่อยๆกินน่ะ เพราะว่าแบบมันอร่อยอะ กลัวกินเยอะเดี๋ยวจะไม่ได้ลองกินอย่างอื่นน่ะครับ โอ้โฮอันนี้ดีมากเลยดีมากเลย คือทุกคนต้องมาลองอะมันอื้อฮืออร่อยจริงๆสดชื่นแบบตอนเช้าอันเนี้ย ชอบมาก อะ อีกหน่อยก็ได้ ไก่คาราเกะอะครับแบบรสชาติดีกรอบ อร่อยตัวของ ขนมจีบ อันนี้ก็ดีนะครับ กินแบบ เบาๆ รู้สึกสบายๆท้องอะไรเงี้ยอาหารอ่อนๆ ดีอะครับผม ตัวสลัดที่ผมก็เล็มๆกินไปก็ดีครับ อืมอร่อยมากรู้สึกดีสดชื่นกับอาหารเช้าของโรงแรม ibis Impact กรุงเทพครับ